สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีเลยนะคะคันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 994,000 บาทนั่นเองค่ะ รวมแพ็กเกจอีก 60,000 นะคะ แล้วก็ในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนั่นเอง เดี๋ยวมาชมเลยนะคะ ว่าคันนี้เราได้ทำการแปลงอะไรให้เขากันบ้างสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะมาคันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าใหม่นะคะที่เป็นกระจังหน้าของ Raptor นั่นเองค่ะ เป็นชุด Raptor ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าก็เป็นของ Raptor ด้วย มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 4 จุดให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง 360 องศาก็มีมาเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะคะ แล้วก็มีระบบเรดาร์นะคะ ในเรื่องของการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนก็ยังมีในส่วนของตัวเรดาร์จับในเรื่องของรถคันข้างหน้า แล้วก็ขับตามรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ ไฟนะคะตัวนี้จะเป็นไฟ daytime เอ้ย ไฟเป็นไฟ multi reflector LED นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นั่นเองเป็นไฟกลางวันนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตนะคะจะได้มาเป็นไฟหน้าแบบ เป็นไฟสูงต่ำให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ เฉพาะรุ่นสปอร์ตนะคะที่ สปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะที่ให้มาตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะที่เป็นคิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วล้อชุดเดียวกันกับตัว Raptor ด้านหน้าเลยนะคะ รับกันมากๆเลยกับตัวคิ้วล้อที่เป็นพื้นเรียบนะคะ ขนาดของคิ้วล้อจะอยู่ที่ 6 นิ้วนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อยางนะคะ เป็นล้อยางของ โตโยนะคะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 20 หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีเทากาไฟ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศา แล้วก็ไฟส่องทางด้านข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ และเพิ่มเติมมาเป็นระบบ Blind Spot นะคะ เตือนมุมอับสายตาที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบกุญแจนะคะ เป็นรีโมทนะคะ มาพร้อมกับตัวกุญแจ Immobilizer มาพร้อมกับตัวกุญแจ keyless นั่นเองค่ะ เป็นระบบสัมผัสให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์ม ติดตั้งฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ 60%รอบคัน ติดตั้งพร้อมกับตัวกันสาดให้ค่ะ ด้านบนนะคะ ใส่เพิ่มเติมเป็นราวหลังคาให้นั่นเอง ตัวนี้นะคะราวหลังคาเราแปะเป็นกาว 3M นะ ไม่ได้แบบว่า ยึดให้แข็งแรงนะคะ ไม่แนะนำให้วางสิ่งของบน ตัวราวหลังคานั่นเองค่ะ แล้วก็ตัว roll bar นะคะ อันนี้เป็น roll bar ของ Wildtrak เป็น roll bar แท้นะคะของ Wildtrak นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะ แล้วก็บันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นั่นเองค่ะ แล้วก็กระบะของเขาเป็นกระบะแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ ติดตั้งพร้อมกับตัวโช้คอัพมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปูกระบะ liner มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ครอบในส่วนของตัวครอบฝาท้ายให้นะคะ เพิ่มเป็นตัวหนังสือ FORD ที่เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง พื้นกับฝาท้ายก็จะเป็นสีดำด้านให้นั่นเองค่ะ ตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นคำว่า Ranger ที่แปะสติกเกอร์ให้นั่นเองนะคะ กล้องถอยก็มีมาให้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายเนี่ย เป็นกันชนท้ายที่เป็นสีเทากาไฟติดตั้งเพิ่มที่เป็นตัวเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด 4 จุดให้นั่นเองนะคะ ภายในนะคะในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังให้แล้วนะคะ แล้วก็มีตัวพนักพิงหลัง ปรับพนักพิงหลังได้ แล้วก็โยกเบาะขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะ ภายในเนี่ยในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คจะได้เพิ่มมาเป็นหน้าจอ 12 นิ้วให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะยังเพิ่มมาเป็นตัวชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีโทรศัพท์ที่รองรับตัวชาร์จไร้สายสามารถเสียบสาย USB หรือ Type C ได้เลยนะคะ เบรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะพร้อมออโต้โฮด้วย แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดให้นั่นเอง พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าสามารถปรับขึ้นลงนะคะ ยกขึ้นยกลงได้ 4 ระดับนั่นเอง แล้วก็มีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยด้วย ในส่วนของรุ่นนี้จะเป็นรุ่นปุ่มกด Push Start ให้นั่นเองนะคะสำหรับตัวสปอร์ตด้านข้างก็จะมีปุ่มในเรื่องของการปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า แล้วก็กระจกขึ้นลงเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของสีนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนั่นเองค่ะ สีบรอนซ์เงิน สีดำสีเทานะคะ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ลูกค้าชอบสีไหน สามารถบอกเจ๊เอ๋ได้เลยนะคะ แล้วก็การตกแต่งเนี่ย สามารถแจ้งมาได้นะคะ ว่าชอบแนวการตกแต่งแบบไหนนั่นเองเนาะแล้วก็อยากทราบในเรื่องของส่วนโปรโมชั่นนะคะ โทรเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลยที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามารับชมช่องเจ๊เอ๋นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊เอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ